สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง ในสังคมยุคปัจจุบัน ประเทศส่วนใหญ่ใช้ระบบการแต่งงานแบบผัวเดียวเมียเดียว แม้ในอดีต การมีภรรยาหลายคนจะเป็นไปได้ แต่มักจำกัดอยู่ในวงตระกูลราชวงศ์ ขุนนาง หรือพ่อค้าผู้ร่ำรวยเท่านั้น เพราะถ้าไม่มีเงินหรืออำนาจ การแต่งงานก็ถือเป็นเรื่องยาก หรืออาจไม่มีผู้หญิงคนไหนยอมแต่งด้วย ส่วนเรื่องราวในวันนี้ เราจะมาแนะนำชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ที่ไม่มีทั้งเงิน บ้าน และงาน เขาใช้ชีวิตด้วยการพึ่งพาผู้หญิง แต่กลับมีภรรยาถึง 4 คน พร้อมสัมผัสกับชีวิตแบบชายที่มีคู่หลายคน ผู้ชายคนนี้มีอะไรที่พิเศษ หรือมีความสามารถอะไรที่โดดเด่น ทำไมผู้หญิงถึงยอมเสียเงิน และผู้หญิงทั้ง 4 คนนี้ยังต้องใช้สามีร่วมกันด้วย ชายที่เรียกตัวเองว่า ราชาขาอ่อนคนนี้มีชื่อว่า วาตาเบะริวตะ อายุ 36 ปี โดยผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเขาทั้งหมด ก็เป็นภรรยาของเขาเอง โดยเรียงจากซ้ายไปขวา คนแรกคือ ฮินาตะ อายุ 22 ปี ซึ่งเธอได้ให้กำเนิดลูก 2 คนกับริวตะแล้ว คนที่ 2 คือ อายากะ ซึ่งอายุของเธอไม่ถูกเปิดเผย คนที่ 3 คือ จิเซะ อายุ 27 ปี มีลูกกับริวตะ 1 คน ส่วนภรรยาคนที่ 4 คือ จิฮิโร่ อายุ 24 ปี แต่ไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกัน อย่างไรก็ตาม นี่ยังไม่ใช่ผู้หญิงของเขาทั้งหมด เพราะริวตะยังมีแฟนสาวอีก 3 คนที่อยู่ข้างนอกด้วย เมื่อได้ยินแบบนี้ คุณอาจสงสัยว่าภรรยากับแฟนสาวต่างกันยังไง คำตอบง่ายๆ คือ แฟนสาวเป็นเพียงสาวที่คบหากันธรรมดา แต่ภรรยาคือคนที่จดทะเบียนสมรสด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการจดทะเบียนสมรสหลายคนในเวลาเดียวกัน ที่ญี่ปุ่นถือว่าผิดกฎหมาย ริวตะจึงใช้วิธีการหย่าหลังจากจดทะเบียนสมรสกับภรรยาคนแรก แล้วจดทะเบียนสมรสกับคนที่ 2 จากนั้นก็หย่าอีกครั้ง แล้วจดทะเบียนสมรสกับคนที่ 3 โดยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ การที่ผู้ชายคนหนึ่งต้องจัดการกับภรรยา 4 คน ไม่เพียงแต่ต้องมีทักษะการจัดการเวลาที่ดีเยี่ยมเท่านั้น แต่การแบ่งปันความรักอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อให้ภรรยารู้สึกว่าได้รับความยุติธรรมก็เป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วริวตะจัดการยังไง จากที่เขาบอก เขาจะสละเวลา 1 วันต่อสัปดาห์ เพื่อเดทกับภรรยาและแฟนสาวสลับกันไป เช่นสัปดาห์นี้ไปเล่นสกีกับภรรยาคนแรก สัปดาห์หน้าขับรถเล่นกับภรรยาคนที่ 2 และสัปดาห์ถัดไปก็ไปพักที่เรียวกังกับภรรยาคนที่ 3 พร้อมกับพาลูกไปเดินเล่น สำหรับเรื่องการนอนนั้น เนื่องจากตอนแรกบ้านมีเตียงแค่เตียงเดียว ริวตะจึงต้องนอนเบียดกับภรรยาทั้ง 3 คน ทำให้ไม่เพียงแต่ภรรยาจะอิจฉากัน แต่คุณภาพการนอนของทุกคนก็ไม่ค่อยดี จนกระทั่งย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่ขึ้น ที่มีห้องมากกว่าเดิม ริวตะจึงใช้ระบบสับเปลี่ยน โดยจะนอนกับภรรยาคนหนึ่งต่อคืน ด้วยความที่มีภรรยา 4 คน และแฟนสาวอีก 3 คน ริวตะบอกว่า เขาต้องมีความสัมพันธ์ทางกายอย่างน้อย 28 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือเฉลี่ยวันละ 4 ครั้ง พูดได้เลยว่า นี่ถือเป็นความสามารถพิเศษของริวตะจริงๆ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าริวตะไม่มีงานทำ ซึ่งเขาเองก็ไม่ปิดบังเรื่องนี้ เขายอมรับตรงๆว่าตัวเองใช้ชีวิตโดยพึ่งพาผู้หญิง ดังนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านที่ฮอกไกโด เดือนละ 250,000 เยน ค่าอาหาร 300,000 เยน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส 100,000 เยน ค่าน้ำมัน 40,000 เยน และค่าใช้จ่ายสำหรับสุนัข 3 ตัวและลูก 3 คน รวมแล้วประมาณ 850,000 เยนต่อเดือน หรือประมาณ 200,000 บาท โดยทั้งหมดนี้ล้วนมาจากเงินที่ภรรยาและแฟนสาวของริวตะทำงานหาเลี้ยงเขา แม้เรื่องนี้จะฟังดูไม่น่าเชื่อในสายตาของคนนอก แต่สำหรับริวตะ เขามองว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา เขาบอกว่าถ้าเขาต้องไปทำงาน ในทุกๆวันต้องออกจากบ้านแต่เช้าและกลับดึก แล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนมาอยู่กับภรรยาและลูกๆล่ะ นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่า ตราบใดที่เขายังนอกใจ และพาผู้หญิงคนใหม่กลับบ้าน เขาก็จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวทำให้สามารถย้ายไปอยู่บ้านที่หรูหราขึ้นได้ ดังนั้นการนอกใจถือเป็นงานของริวตะ ย้ำนะคะว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่แอดพูดเอง แต่เป็นสิ่งที่ริวตะพูดค่ะ โดยในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่ง เขายังเปรียบเทียบสถานการณ์ของตัวเองกับคนที่รักสุนัขอีกด้วย ริวตะสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขกับการมีภรรยาหลายคนได้ แน่นอนว่าเขาไม่เห็นว่านี่เป็นปัญหาอะไร แต่ภรรยาของเขาคิดยังไงกันบ้าง จริงๆแล้ว พวกเขาได้รู้จักกันครั้งแรกผ่านแอปหาคู่ ซึ่งตอนคบหากันนั้น ริวตะจะยังไม่บอกความจริงกับฝ่ายหญิง โดยจะรอจนถึงเวลาที่เหมาะสม คือเมื่อริวตะขอผู้หญิงคนนั้นแต่งงาน และเมื่อเธอตอบตกลง เขาจึงจะพาเธอเข้าบ้านและบอกความจริง ฟังแล้วคงรู้สึกว่ามันแปลกๆใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ แอดก็เหมือนกัน แต่เรื่องที่เข้าใจยากกว่านี้ยังมีอีก เพราะในสมัยเอโดะมีโชกุนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทคุงาวะ อิเอนาริ ซึ่งมีลูกถึง 53 คน ริวตะบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของเขาคือทำลายสถิตินั้น เขาตั้งใจจะมีลูกให้ได้ 54 คน เพื่อสร้างชื่อในประวัติศาสตร์ และตอนนี้เขาทำสำเร็จไปแล้ว 9 ใน 54 คน ทุกคนฟังไม่ผิด แล้วแอดก็ไม่ได้พูดผิด ริวตะเป็นพ่อของลูกถึง 9 คนแล้วจริงๆ เขามีลูกกับภรรยาคนแรก 2 คน โดยคนโตอายุ 3 ขวบ และคนเล็กอายุ 1 ขวบ ต่อมาคือลูกกับภรรยาคนที่ 3 ซึ่งอายุ 7 เดือน ริวตะยังมีลูกอีก 6 คนกับผู้หญิงอีก 6 คน โดยลูกชายคนโตของริวตะเกิดตอนที่เขาอายุ 19 ปี ดังนั้นตอนนี้ลูกชายคนโตน่าจะอายุประมาณ 16-17 ปีแล้ว ถ้าหากหน้าตาคล้ายพ่อก็น่าจะประมาณนี้ ต้องบอกเลยว่าริวตะสมัยหนุ่มๆ ถือว่าหล่อมากทีเดียว ไม่ใช่แค่หน้าตาดี แต่เขายังเคยเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงด้วย ตอนอายุ 23 ปี เขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกระดับประเทศ ที่จัดโดย Sony Music และได้รับรางวัลรองชนะเลิศ แต่หลังจากนั้นเนื่องจากปัญหาความกดดัน เขาจึงป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และหลังจากล้มเหลวในการเดบิวต์เขาก็เริ่มใช้ชีวิตแบบพึ่งพาผู้หญิง ซึ่งริวตะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก เขาไม่เพียงแต่เปิดบัญชีโซเชียลมีเดียหลายช่องทาง แต่ยังรับการสัมภาษณ์จากสื่อต่างๆ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตที่มีภรรยาหลายคน และใช้ชีวิตโดยให้ภรรยาเลี้ยง แต่สุดท้ายเรื่องก็บานปลาย ในเดือนธันวาคมปี 2023 ครอบครัวของริวตะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยหลังจากที่รายการออกอากาศไป ก็เกิดกระแสฮือฮาขึ้นมาทันที วิดีโอมีผู้ชมเกือบ 2.5 ล้านครั้ง ไม่เพียงแต่ชาวเน็ตจำนวนมากที่ตกใจ แม้กระทั่งเพื่อนสมัยมัธยมของภรรยาคนที่ 3 ก็อึ้งเหมือนกัน และรีบนำข่าวนี้ไปบอกกับพ่อแม่ของเธอ เมื่อพ่อแม่รู้ว่า ลูกสาวไม่เพียงต้องแบ่งปันสามีกับผู้หญิงคนอื่นๆ แต่ยังต้องทำงานหาเลี้ยงดูสามีด้วย พวกเขาก็ต้องตกใจมากเป็นธรรมดา ดังนั้นพวกเขาจึงรีบไปที่บ้านของริวตะ เพื่อเผชิญหน้ากันทันที พ่อของเธอโกรธมาก และสงสัยว่าลูกสาวของเขาถูกริวตะล้างสมอง ส่วนแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา และขอร้องให้ริวตะคืนลูกสาวให้กับพวกเขา แต่หลังจากพูดคุยกันหลายครั้งภรรยาคนที่ 3 ก็ยังคงยืนยันที่จะอยู่กับริวตะ ดังนั้นพ่อแม่จึงได้ถอดใจไปในที่สุด พวกเขาทำได้แค่บอกกับลูกสาวว่า ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์กับริวตะไปไม่รอด เธอก็สามารถกลับบ้านได้ตลอดเวลา แล้วชาวเน็ตญี่ปุ่นมีความเห็นยังไงต่อริวตะ และบรรดาภรรยาของเขา โดยมีความเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตดังนี้ การหาผู้หญิง 4 คนที่ยอมรับการมีสามีคนเดียวกันได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ผู้ชายที่เก่งเรื่องควบคุมจิตใจ กับผู้หญิงที่ไร้เดียงสา อยู่ด้วยกันก็เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยๆ การเปรียบเทียบภรรยากับการเลี้ยงสุนัขต่อหน้าพวกเธอนี่ถือว่าเก่งจริงๆ ฉันกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเด็กๆ และอีกความเห็นคือ รสนิยมของริวตะชัดเจน เพราะภรรยาของเขาหน้าตาคล้ายกันหมด แม้ชาวเน็ตญี่ปุ่นจะมีความเห็นในแง่ลบเป็นเอกฉันท์แต่ริวตะและภรรยาของเขา ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบที่ต้องการต่อไป ตามข้อมูลจากโซเชียลมีเดียของริวตะภรรยาคนที่ 3 กำลังตั้งท้องอีกครั้ง ซึ่งถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ใกล้เข้าสู่เป้าหมายในการมีลูก 54 คน และในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ แฟนอีกคนก็มีแผนจะเข้าร่วมในครอบครัว เพื่อเป็นภรรยาคนที่ 5 ของริวตะอีกด้วย ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ เธอเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยโตเกียว และปัจจุบันทำงานเป็นวิศวกรระบบในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง นอกจากริวตะแล้ว ในญี่ปุ่นยังมีผู้ชายอีกคนที่ใช้ชีวิตโดยให้ผู้หญิงหาเลี้ยง แต่เขาไม่ได้แปลกเท่าริวตะ เขาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวาเซดะ และในช่วง 13 ปีที่ผ่านมา เขาใช้ชีวิตโดยไม่ทำงานเลยแม้แต่วันเดียว แต่พึ่งพาแฟนสาว 7 คนให้เลี้ยงดูเขาแทน โดยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตได้ถึง 15 ล้านเยน หรือประมาณ 4 ล้านบาท ซึ่งชายคนนี้คือฟูมิคุง เมื่อเห็นฟูมิคุงครั้งแรก แม้แต่พิธีกรยังไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า ใครกันจะมาเลี้ยงดูผู้ชายคนนี้ เพราะเมื่อเทียบกับภาพลักษณ์ของผู้ชายที่ให้ผู้หญิงหาเลี้ยงแล้ว ฟูมิคุงดูเรียบง่ายเกินไปนิด อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยมา เขาอาศัยอยู่ในบ้านของแฟนสาวแต่ละคนตลอดเวลา แม้แต่ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่างๆ แฟนสาวของเขาก็เป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด นอกจากนี้ เสื้อผ้าและรองเท้าแตะที่ฟูมิคุงใส่ก็เป็นของที่แฟนสาวซื้อให้ แม้จะใช้ชีวิตด้วยการให้ผู้หญิงหาเลี้ยง แต่ฟูมิคุงกลับบอกตรงๆว่า ผมไม่ได้รู้สึกผิดอะไร และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ทำงาน และใช้เงินของแฟนสาวแทน แต่ฟูมิคุงกลับถูกแฟนสาวหลายคนขอแต่งงานในช่วง 13 ปีที่ผ่านมา พอรู้ข้อมูลนี้แล้ว หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ แต่หลังจากได้รู้เรื่องราวจริงๆของเขา คุณอาจจะคิดว่า เขาคู่ควรที่จะให้แฟนสาวหาเลี้ยงจริงๆ เพื่อหาคำตอบว่าเพราะอะไร ฟูมิคุงถึงได้รับการดูแลจากแฟนสาวมานานหลายปี ทีมงานรายการของญี่ปุ่น จึงตัดสินใจไปถ่ายทำชีวิตประจำวันของเขาที่บ้าน ฟูมิคุงในฐานะราชาขาอ่อนมืออาชีพ ได้ตั้งกฎไว้ 10 ข้อสำหรับตัวเอง กฎข้อที่ 1 ต้องทำอาหารเป็น ฟูมิคุงกล่าวไว้ว่าสำหรับผู้ชายที่ให้ผู้หญิงหาเลี้ยง สิ่งสำคัญไม่ใช่การกินอาหาร แต่เป็นการทำอาหาร ทุกวันนี้ ฟูมิคุงเป็นคนเตรียมอาหารทั้ง3มื้อให้แฟนสาว ฟูมิคุงมีความสามารถในการทำอาหารเป็นอย่างมาก อาหารที่เขาทำออกมานั้น ทั้งประณีตและรสชาติอร่อย ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารตะวันตก เขาก็สามารถทำออกมาได้อย่างง่ายดาย นอกจากจะทำอาหารตามรสชาติและความชอบของแฟนแล้ว เขายังทุ่มเทเวลาในการพัฒนาฝีมือการทำอาหารให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย เช่นเขารู้วิธีการต้มปลาซาบะกับมิโซะยังไง ให้แฟนสาวที่ไม่ชอบกินปลา กินได้อย่างอร่อย โดยเขาจะทอดให้กรอบก่อน แล้วนำไปอบเพื่อเพิ่มรสสัมผัสที่หลากหลายขึ้น แถมยังศึกษาเทคนิคการลดแคลอรี่ เพื่อช่วยแฟนสาวรักษารูปร่างอีกด้วย กฎข้อที่ 2 ต้องตื่นเช้ากว่าแฟนเพื่อเตรียมอาหารเช้า โดย 7 โมงเช้าขณะที่แฟนสาวยังหลับอยู่ ฟูมิคุงก็จะเริ่มวุ่นอยู่ในครัว เตรียมอาหารเช้าและข้าวกล่องให้แฟนของเขา การกระทำนี้แฝงไปด้วยเล่ห์กลเล็กๆของเขา ฟูมิคุงบอกว่า ตอนเช้าผู้หญิงหลายคนตื่นมาต้องเล่นโทรศัพท์สักพัก และแต่งหน้า ช่วงเช้าเลยค่อนข้างยุ่ง เมื่อแฟนสาวตื่นมาแล้วเห็นอาหารเช้าที่หลากหลายวางอยู่บนโต๊ะ นอกจากจะทำให้เธอรู้สึกดีแล้ว ยังช่วยประหยัดเวลาในการออกจากบ้านด้วย แบบนี้ฟูมิคุงก็จะได้ทำคะแนนเพิ่มจากแฟนสาวได้ และรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ พบได้แทบทุกจุดในชีวิตประจำวันที่เขาใช้เวลาอยู่กับแฟนสาว กฎข้อที่ 3 ต้องคิดถึงแฟนสาวอย่างเต็มที่ ผู้หญิงคนหนึ่งคงไม่อยากบอกใคร ว่าเธอเลี้ยงผู้ชายอยู่ ดังนั้นการทำตัวให้ดูดี แต่ไม่โดดเด่นจึงเป็นสิ่งจำเป็น บางครั้งฟูมิคุงจะใส่อาหารแช่แข็งลงในข้าวกล่อง เพื่อให้ดูเหมือนว่าแฟนสาวเป็นคนทำอาหารเองอย่างเร่งรีบ ซึ่งเมื่อเพื่อนร่วมงานเห็นแบบนี้ก็จะคิดว่าแฟนสาวเป็นคนขยันและทำอาหารเก่งมาก โดยวันนี้ฟูมิคุงทำเฟรนช์โทสต์และจังหวะที่ปลุกแฟนสาวก็สำคัญ คือต้องปลุกตอนที่เนยละลายและมีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วห้อง หนึ่งในหลักการสำคัญของฟูมิคุง คือไม่พลาดโอกาสในการเพิ่มคะแนนความชอบในใจของแฟนสาว กฎข้อที่ 4 ต้องไปส่งแฟนสาวทำงานด้วยตัวเอง หลังจากทานอาหารเช้าร่วมกับแฟนสาวเสร็จแล้ว ฟูมิคุงจะช่วยถือกระเป๋า และพาแฟนสาวไปส่งที่สถานีรถไฟใต้ดินเพื่อไปทำงาน กฎข้อที่ 5 รับผิดชอบงานบ้านทั้งหมด และทำความสะอาดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อกลับมาบ้าน ฟูมิคุงจะเริ่มทำงานบ้านทันที ไม่ว่าจะเป็นซักผ้า ล้างจาน หรือทำความสะอาดห้องน้ำ ความละเอียดในการทำความสะอาดของเขานั้น เทียบได้กับแม่บ้านมืออาชีพเลยทีเดียว แม้กระทั่งร่องพื้นก็ต้องใช้สำลีก้านเช็ดทีละนิด นอกจากนี้เขายังทำความสะอาดตามความชอบและนิสัยการใช้ชีวิตของแฟนสาวด้วย ฟูมิคุงจะสังเกตและจดจำรายละเอียดต่างๆ จากการพูดคุยและใช้ชีวิตร่วมกับแฟน เพื่อไม่ให้ทำพลาด เช่นการทำความสะอาดในจุดที่แฟนสาวไม่ต้องการให้ทำนั้น อาจจะกลายเป็นการทำคุณบูชาโทษแทน และหลังจากทำงานบ้านเสร็จ ฟูมิคุงก็จะเข้าสู่โหมดพักผ่อน โดยการเล่นเกม ซึ่งเครื่องเกม นาฬิกา และโทรทัศน์ ทั้งหมดล้วนเป็นของที่แฟนสาวซื้อให้ แต่ถึงอย่างนั้น ฟูมิคุงก็มีหลักการในการใช้เงินของแฟนสาว นั่นก็คือกฎข้อที่ 6 เขาจะไม่เป็นฝ่ายขอให้แฟนสาวใช้เงิน อย่างเช่นเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch นี้ ก่อนที่แฟนสาวจะเสนอซื้อให้ เขาปฏิเสธไปถึง 20 ครั้ง ฟูมิคุงบอกว่า เขาไม่ต้องการให้แฟนสาวใช้เงินฟุ่มเฟือย ดังนั้นเขาจะไม่ขอให้แฟนสาวซื้อของให้ด้วยตัวเอง เขาคิดว่าถ้าแฟนเก็บเงินไว้ เงินนั้นก็เหมือนเป็นของเขาด้วย ส่วนช่วงบ่าย ฟูมิคุงจะไปวิ่งหรือดำน้ำที่ชายหาด ทำกิจกรรมที่เขาชื่นชอบ เพราะในฐานะราชาขาอ่อนมืออาชีพ การดูแลรูปร่างก็เป็นสิ่งจำเป็น หลังจากออกกำลังกาย เขาจะไปนั่งผ่อนคลายที่ร้านกาแฟริมทะเล และเพลิดเพลินกับเวลาส่วนตัว กฎข้อที่ 7 ใช้เงินเล็กน้อยเพื่อซื้อของให้แฟนบ้าง ฟูมิคุงจะใช้เงินเล็กๆน้อยๆ ที่เขาหามาได้จากการเล่นเกม หรือเขียนบทความ ซื้อของเล็กๆน้อยๆ เช่นไอศกรีมฮาเกนดาสให้แฟนสาว การมอบเซอร์ไพรส์เล็กๆนี้ทำให้แฟนสาวรู้สึกพอใจมาก กฎข้อที่ 8 ไปรับแฟนสาวที่สถานีหลังเลิกงาน โดยทุกวันที่แฟนเลิกงาน เขาจะไปที่สถานีรถไฟเพื่อรับเธอกลับบ้าน ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก เพื่อสร้างความรู้สึกอบอุ่นใจในการกลับบ้านให้แฟน กฎข้อที่ 9 เป็นที่ปรึกษาให้แฟนสาว และฟังเธอบ่นเรื่องงาน หลังจากรับแฟนสาวกลับมาบ้านแล้ว ฟูมิคุงจะเตรียมของใช้ในการอาบน้ำให้ก่อน จากนั้นเขาจะอาบน้ำให้แฟนสาวด้วยตัวเอง หลังจากนั้นฟูมิคุงจะทำอาหารเย็นมื้อใหญ่ให้ ระหว่างทานอาหาร ฟูมิคุงจะฟังแฟนสาวบ่นเรื่องงาน โดยเขาบอกว่าแฟนสาวต้องเจอความเครียดมากมายในการทำงาน ดังนั้นการเป็นที่ปรึกษาให้เธอ ฟังปัญหาของเธออย่างตั้งใจ และให้กำลังใจอย่างเหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญมาก การให้คุณค่าทางอารมณ์ที่ดีแก่คนรักเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ กฎข้อที่ 10 นวดผ่อนคลายก่อนนอน และกล่อมแฟนสาวให้หลับสนิท ก่อนเข้านอน ฟูมิคุงจะนวดผ่อนคลายให้แฟนทั้งตัว เพื่อคลายความเหนื่อยล้าที่มีมาตลอดทั้งวัน สุดท้ายเขาจะกอดแฟนสาวและอยู่ใกล้ๆ จนเธอค่อยๆหลับไปอย่างสบาย หลังจากได้ชมชีวิตประจำวันของฟูมิคุง ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นว่า นี่แหละ ผู้ชายแบบนี้แหละที่ควรให้ผู้หญิงเลี้ยง หรืออีกความเห็นคือ อยากได้แฟนแบบนี้บ้าง ต้องไปรับจากที่ไหน ฉันพร้อมจะให้เงินใช้เลย ซึ่งเมื่อคิดดูแล้ว ฟูมิคุงใช้เงินของแฟนสาวไปเพียง 4 ล้านเยนใน 13 ปี เฉลี่ยแล้วตกปีละ 300,000 เยนเท่านั้น หรือเดือนละไม่ถึง 26,000 เยน ยิ่งไปกว่านั้น ฟูมิคุงยังทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อบ้านส่วนตัว ที่ดูแล 24 ชั่วโมง นักบำบัดทางอารมณ์ และนักนวดบำบัดอีกด้วย แม้ชาวเน็ตหลายคนจะยอมรับคุณค่าของฟูมิคุง แต่ตลอดมา ฟูมิคุงก็ยังคงต้องเผชิญกับอคติ และคำวิจารณ์จากหลาย ๆ ฝ่ายสำหรับเขาเอง ฟูมิคุงมีมุมมองของตัวเองต่อการถูกเข้าใจผิดเหล่านี้ เขากล่าวว่า บนโลกนี้มีผู้คนมากมาย เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจเราได้ เคมีระหว่างคนสองคนอาจเกิดขึ้นได้ แต่ไม่มีใครที่สามารถเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ 100%แล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจคุณได้ทั้งหมด เขาชอบที่จะพูดคุยกับคนอื่น แต่ไม่ชอบอยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก ตั้งแต่เด็กๆ ฟูมิคุงรู้สึกว่า เขาไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตแบบทำงานหนักนอกบ้าน เขามองว่าตัวเองไม่เหมาะกับการทำงาน เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง และจะไม่รู้สึกโกรธหรือเสียใจ หากถูกคนส่วนใหญ่เกลียด เมื่อเทียบกับการเสียเวลาไปกับคนที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับชีวิตของเขาเลย ฟูมิคุงเลือกที่จะให้ความสำคัญกับแฟนสาว ครอบครัวและเพื่อนมากกว่า แม้ฟูมิคุงจะไม่เคยทำงานประจำ แต่เขาก็มีความสนใจของตัวเอง เขาชอบการท่องเที่ยวมาก และเคยไปเที่ยวหลายประเทศกับแฟนสาวในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยในระหว่างที่เดินทางท่องเที่ยวในอินเดีย เขาเคยวาดภาพบนผนังให้กับร้านกาแฟ เพื่อหาเงินค่าครองชีพเล็กน้อย และหลายปีมานี้ เขามีงานอดิเรกคือการเขียนหนังสือ ถึงจะไม่ได้เงินมากนัก ฟูมิคุงถึงขั้นเขียนหนังสือ เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของตัวเองตลอด 13 ปีที่ผ่านมา ชื่อว่า ปรัชญาความสุขในการหลบหนีด้วยการพึ่งพาผู้อื่นตลอด 13 ปี วิถีชีวิตของฟูมิคุงอาจไม่ได้รับการยอมรับจากคนส่วนใหญ่ แต่อย่างน้อย คือเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสบายใจในแบบของตัวเองได้ ถ้ามองอีกมุม แม้เขาจะไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองด้วยการทำงานได้ แต่ในบทบาทการดูแลคู่ชีวิต เขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม คำว่าผู้ชายขาอ่อน หมายถึงคนที่ใช้เงินของคู่ชีวิตอย่างไม่แยแส และยังต้องการให้คนอื่นมาคอยดูแลตัวเองด้วย แต่เขาเป็นพ่อบ้านที่ทุ่มเทให้กับหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ หากจะบอกว่าวิถีชีวิตของเขาถูกคนอื่นดูถูก ก็อาจเป็นเพราะแนวคิดทางสังคม ที่ถูกจำกัดด้วยบทบาททางเพศก็เป็นได้ หลังจากรู้เรื่องราวของฟูมิคุงแล้ว ทุกคนคิดยังไงกันบ้าง ถ้าคุณมีแฟนหนุ่มแบบฟูมิคุง จะทำงานหาเลี้ยงเขากันไหมคะ บอกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ที่นี่คือบันทึกพิศวง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ